นั่นสินะ งั้นตรงนี้ก็ Fujiwara-san
Why ทำไมกัน Why Japanese ทำไมถึง pick ให้ฉันพูดในคลาสวรรณกรรมโบราณกัน คือว่า
อ๋อมันคงง่ายเกินไปสำหรับ Fujiwara-san สินะ งั้นมีคนอื่นบ้างอีกไหม
Why ฉันเข้าร่วม Speech Contest แทน Miss Olivia จนชนะมาได้แล้วแท้ๆ แต่ฉันยังเป็นคนที่ถูกล็อกในคลาสวรรณกรรมโบราณอยู่ดี ทั้งๆที่มีclassmate คนอื่นเก่งกว่าฉันตั้งเยอะ I don't understand.
Fujiwara-san ฉันยังไม่เข้าใจวิชาวรรณกรรมโบราณ
เลยอยากให้ช่วยสอนหน่อยนะ
กูอุตส่าห์รีบพูดยังโดนแย่งพูดอีกนะ
No more วรรณกรรมโบราณ Oh my ดวงตาของ classmate ของฉันนี่มัน asshole หรือยังไงกัน ในเวลาแบบนี้คนที่สามารถมี equal communication กับฉันได้อย่าง possible คือ Miss Olivia Miss Olivia
จิ้ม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  จิ้ม จิ้มจิ้ม อะไรล่ะคะ
Speech Contest เมื่อคราวนั้น
เรื่องนั้นนั่นเอง ขอบคุณที่ไปช่วยพูดแทนให้นะคะ
โอ้
กูเผลอพูดชัด
Miss Olivia ถ้าอยาก speak English กับฉันแล้วก็ no problem นะ
ฮานาโกะไปห้องน้ำด้วยกันแล้ว
เหรอ
โอ้ Oh my gosh, what's happening? English ของ Miss Olivia นั้น impossible อย่างนั้นเหรอ Incredible ไม่สิ ถ้าลอง remember ดีๆ แล้วมันมีหลาย point ที่มันทำให้น่าสงสัย โอ้ Miss Nomura ถ้าจะไม่ผิดเธออยู่ same club กับ Miss Olivia ลอง research ดูหน่อยแล้วกัน คือว่าขอโทษนะคะ
เอ๊ะ
ที่จริงแล้ว Miss Olivia เนี่ยมีปัญหาในการพูดภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ หรือว่านี่คือ Japanese Capital?
คือว่า ขอร้องล่ะ อย่าเอาไปบอกใครเลยนะ
Oh my ทำไมกันล่ะ
ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะคะ
อะไร What's happening? ความตื่นเต้นในอกนี้มันช่างช็อก suspend บางทีฉันอาจจะไป Open door บานใหม่เข้าแล้ว
ช่วยสัญญาได้ไหมคะ
ได้สิคะ แต่เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเราต้องไปเดทด้วยกันนะคะ
เอ๊ะ แต่ว่า
ถ้าไม่อยากแล้วก็ไม่ต้องห่วงไปนะ Never mind. English ของ Miss Olivia คงต้องถึงหูทุกคนแล้วล่ะ
คือว่า นั่นน่ะ เข้าใจแล้วอะ
ไม่ได้ ฉันจองไว้ก่อนแล้วนะ ขอโทษด้วยนะ Fujiwara-san ไปเถอะ
คุณโอโซระ
โอ้สุดแสนโศกา โลกของข้ามันเป็นเช่นนี้ หาได้มีเวลาตื่นเต้นไม่
เพราะความช็อก ความสามารถในตัวเธอจึงตื่นขึ้นมา